เมื่อหนุ่มบ้านนอกคนซื่อหลงทางไปเจอหมู่บ้านที่มีสิ่งต้องห้ามซ่อนอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Underground Rendezvous เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ย้อนไปในอดีตได้มีเหตุความขัดแย้งทำให้ชุมชนแบ่งแยกเป็นฝั่งเหนือกับฝั่งใต้ ซึ่งมีหลายครอบครัวที่ต้องแยกกันโดยไม่ได้ตั้งใจ 30 ปีต่อมาจะเจอพระเอกชื่อคิมยองทัน เป็นหนุ่มบ้านนอกคนซื่อที่ฝันมาทั้งชีวิตว่าอยากเป็นครูในเมืองหลวง ก่อนเขาจะลาพ่อแม่เพื่อขอออกไปทำตามฝัน จนไปถึงเมืองหลวง พระเอกก็ดูตื่นตากับทุกอย่างที่เขาได้เห็น แต่เขาก็ดันซวยโดนโจรวิ่งราวซะอย่างนั้น แถมเขายังซวยอีกรอบเพราะระหว่างที่วิ่งตามโจรเขาดันชนตำรวจจนล้ม ซึ่งจ่าก็เข้าใจผิดคิดว่าวัยรุ่นไล่ตีกัน เขาโดนจับไปโรงพัก ก่อนเขาจะพยายามบอกว่าเขาเพิ่งโดนวิ่งราว แต่ตำรวจไม่ฟังก่อนจะสั่งให้เขาไปนั่งกับวัยรุ่นที่เพิ่งโดนจับ แต่ด้วยความซื่อ เขาดันไปนั่งในกลุ่มที่ถูกส่งไปดัดนิสัยในค่ายทหารซะอย่างนั้น แล้วเขาก็โดนส่งตัวให้ไปฝึกในค่ายทหาร พระเอกก็ได้แต่งงที่ตัวเขาดวงซวยไม่พัก แต่เขาก็ซวยอีกรอบ พอระหว่างที่ฝึกเสร็จและกำลังนั่งรถกลับบ้าน ทุกคนก็เหนื่อยจนหลับ แต่เขาดันปวดฉี่ขึ้นมา เขาวิ่งไปฉี่ท้ายรถ แล้วความซวยก็บังเกิด รถดันสะดุดก้อนหิน จนเขากลิ้งตกรถซะงั้น แถมขาฟาดป้ายบอกทาง จนมันหมุนเปลี่ยนทิศไปด้วย พอลุกขึ้นมาได้ เขาก็วิ่งตามรถทันที ซึ่งในระหว่างนั้น จู่ๆคุณครูดวงซวยมาลงรถตรงป้ายพอดี เขาต้องเดินทางไปสอนในโรงเรียนที่ริมชายแดน ซึ่งเขาก็เดินตามป้ายที่มันหมุนเปลี่ยนทิศไปแล้ว ส่วนทางด้านพระเอก เขาวิ่งตามรถไม่ทันจนหลงป่าไปเจอน้ำตก ซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็เจอสาวสวยโอโมที่กำลังเล่นน้ำอยู่ด้วย ซึ่งเธอก็คือนางเอก มีนามว่าซอนมี พระเอกก็จ้องไม่พัก หลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ ซึ่งเธอก็โกรธมาก คิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิต ก่อนเธอจะขว้างก้อนหิน จนเขาน็อกคาที่ซะงั้น ผ่านไปพักใหญ่ พระเอกก็ฟื้นขึ้นมา และได้เจอกับเด็กกลุ่มหนึ่ง ก่อนน้องจะบอกว่ารีบไปกันเถอะทุกคนรออยู่ น้องพาเขาไปหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ที่ริมชายแดน เพราะน้องเข้าใจว่าเขาเป็นครูคนใหม่ซะงั้น แถมผู้ใหญ่บ้านก็พาชาวบ้านมาต้อนรับ พระเอกก็เลยทำเนียน เพราะเขาอยากเป็นครูอยู่แล้ว ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะพาไปนอนที่บ้านพักครู ซึ่งความจริงแล้วครูตัวจริงกำลังหลงป่าเพราะเดินตามป้ายบอกทางที่พระเอกทำมันเปลี่ยนทิศ แถมครูยังซวยไม่พักต้องนั่งปลดทุกข์กลางป่าแต่หลังจากเสร็จธุระเขาดันเหยียบกับระเบิดของทหารชายแดนซะงั้นซึ่งครูต้องเหยียบขาไว้เพราะถ้ายกขาออกครูคงต้องไปอยู่สวรรค์ จนวันต่อมาพระเอกก็ต้องทำเนียนว่าเป็นครูมาสอนเด็กๆก่อนเขาจะถามผู้ใหญ่ว่ารู้จักนางเอกไหมเพราะเขารู้สึกถูกใจแอบปิ๊งเธอตั้งแต่แรกพบผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จักบอกแถวนี้ไม่มีสาวสวย แต่ความจริงแล้วผู้ใหญ่โกหกพระเอกเพราะในคืนนั้นผู้ใหญ่แอบไปประชุมกับนางเอกและญาติพี่น้องทุกคนเป็นญาติเขาที่แอบข้ามมาจากฝั่งเหนือเพื่อคุยปรึกษากันเรื่องจัดงานวันเกิดให้แม่ซึ่งแม่ผู้ใหญ่บ้านกับญาติอีกหลายคนโดนจับแยกไปอยู่ฝั่งเหนือ และในระหว่างนั้นผู้ใหญ่บ้านก็บ่นนางเอกที่แอบไปเล่นน้ำจนทำให้พระเอกเห็นเธอ จนประชุมเสร็จผู้ใหญ่ก็พานางเอกกลับไปส่งที่ฝั่งเหนือแต่ในระหว่างนั้นผู้ใหญ่ก็ดันสะดุดจนล้มทับนางเอกซะงั้นพระเอกก็ดันมาเห็นจนเขาเข้าใจผิดว่าผู้ใหญ่ซัมติงนางเอก ผู้ใหญ่ก็รีบแก้ตัวบอกพระเอกว่าเข้าใจผิดแต่เขาก็ดันไม่เชื่อแถมยังต่อว่านางเอกว่าไม่รักนวลสงวนตัวซึ่งเธอก็โกรธมากจนเธอไม่อยากคุยต่อก่อนจะหนีกลับไปฝั่งเหนือ และในขณะเดียวกันครูตัวจริงผู้น่าสงสารก็กำลังร้องไห้เสียใจที่ซวยเหยียบกับระเบิดแถมเหม็นขี้ตัวเองอีกด้วยซึ่งเขาไปไหนไม่ได้ได้แต่ตะโกนขอความช่วยเหลือ จนวันต่อมาพระเอกก็พยายามสืบว่านางเอกเป็นใครกันแน่ก่อนเขาจะถามชาวบ้านซึ่งลุงก็ตกใจมากที่รู้ว่าเขาเคยเห็นนางเอกก่อนลุงจะวิ่งหนีไปเหมือนปิดบังอะไรบางอย่าง จนผู้ใหญ่รู้ข่าวว่าพระเอกสืบหานางเอกระหว่างเขาสอนเด็กๆผู้ใหญ่ก็เรียกไปคุยทันทีโดยบอกพระเอกว่านางเอกเป็นน้องเมียเขาเขาแค่สะดุดล้มจนทับตัวเธอในคืนนั้นแต่พระเอกไม่เชื่อไม่ไว้ใจผู้ใหญ่ซะงั้น ซึ่งในตอนนี้นางเอกกลับไปอยู่ฝั่งเหนือเธออ่านนิยายความรักและมักจะนั่งมโนว่าเธอเป็นนางเอกนิยายแต่ระหว่างมโนลูกน้องเธอก็ขัดจังหวะซึ่งเขาแอบชอบนางเอกมักตามจีบอยู่เป็นประจำ และในขณะเดียวกันครูตัวจริงผู้น่าสงสารก็อดอาหารมาหลายวันแต่ในทันใดนั้นโชคชะตาก็เข้าข้างพอกิ้งก่าชะตาขาดโดดลงมาตรงหน้าพอดีซึ่งครูก็ได้อาหารประทังชีวิตไปหนึ่งมื้อ จนวันต่อมาผู้ใหญ่ก็บอกชาวบ้านเรื่องที่พระเอกเคยเห็นนางเอกบอกต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นหมู่บ้านเราอาจจะโดนเปิดเผยความลับที่ปิดเงียบมา30 ปี แต่ในคืนนั้นพระเอกก็ยิ่งสงสัยผู้ใหญ่ เพราะเขาแอบเห็นว่าผู้ใหญ่ทำตัวลับๆล่อๆก่อนจะเข้าไปในพุ่มไม้ และด้วยความสงสัย พระเอกก็มุดตามไป แต่เขาเดินกลัวความมืดก่อนจะวิ่งออกมาซะงั้น ตัดไปที่ครูตัวจริง เขากำลังนั่งปิ้งกิ้งก่า แต่ในทันใดนั้นครูก็ได้เมนูเพิ่ม เพราะไก่ชะตาขาดเดินผ่านมาแถวนั้นพอดี และในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่อยากแก้ปัญหาเรื่องที่พระเอกเข้าใจผิด เขาเลยพานางเอกแอบข้ามมาจากฝั่งเหนือ เพื่อบอกพระเอกว่าเธอเป็นน้องเมียผู้ใหญ่ไม่มีอะไรเกินเลยทั้งนั้น แต่พระเอกไม่ฟัง แถมยังต่อว่านางเอก ซึ่งเธอก็โกรธมากก่อนจะหนีกลับไปทันที จากนั้นผู้ใหญ่ก็พานางเอกกลับไปฝั่งเหนือ โดยเข้าไปในพุ่มไม้ ซึ่งมันเป็นช่องทางลับ ด้านในจะเป็นถ้ำที่เชื่อมต่อฝั่งเหนือกับใต้ แต่ในระหว่างนั้นพระเอกดันแอบตามมาซะงั้น นางเอกก็ตกใจมากก่อนจะโดดไปกอดผู้ใหญ่ ซึ่งนั่นทำให้พระเอกเชื่อขึ้นมาสนิทใจว่าทั้งคู่ต้องมีซัมติง ซึ่งในระหว่างนั้นชาวบ้านก็ตามมาก่อนจะจับเขากลับหมู่บ้าน ซึ่งเขาโดนควบคุมตัว นั่นก็เพราะถ้ำเป็นความลับของหมู่บ้าน คนนอกแบบเขาไม่มีสิทธิ์รู้ และถ้าเขาปากสว่าง กองทัพจะมาหมู่บ้านและปิดถ้ำลับตลอดไป จากนั้นชาวบ้านก็มาประชุมว่าจะเอายังไงกับเขา จนชาวบ้านบอกว่าพระเอกหลงรักนางเอก ควรจับทั้งคู่แต่งงาน เขาจะได้อยู่ในหมู่บ้านไม่เอาความลับไปบอกใคร ทุกคนก็ดันเห็นด้วย แต่นางเอกก็ปฏิเสธ บอกพวกเขาเป็นบ้าไปแล้ว ซึ่งเธอก็โกรธมาก จนเธอเริ่มขาดสติ จะแก้ปัญหานี้ด้วยการเก็บพระเอกซะงั้น แต่ก่อนจะลงมือ เธอเห็นเด็กๆมาเยี่ยมเขา และดูผูกพันกับเขามาก ซึ่งเธอประทับใจและเปลี่ยนใจขึ้นมาทันที และในขณะเดียวกัน ครูตัวจริงผู้น่าสงสารก็กำลังนั่งซึมเศร้า แล้วในทันใดนั้นครูก็มีความซวยไม่พัก เพราะเขาโดนผีหลอกจับไข้หัวโกนซะอย่างนั้น จนเวลาต่อมานางเอกก็ตัดสินใจแก้ปัญหาเรื่องพระเอกด้วยการบอกความจริงทั้งหมด โดยเธอพาเข้าถ้ำเพื่อไปบ้านเธอที่ฝั่งเหนือ และบอกพระเอกว่าเรื่องเธอกับผู้ใหญ่มันไม่มีอะไรจริงๆ ส่วนถ้ำที่เขาเห็นมันก็เป็นทางเชื่อมให้ครอบครัวที่ถูกแบ่งแยกใช้ติดต่อหรือพบปะกัน จนพระเอกเข้าใจก่อนเขาจะบอกว่าเขาเพิ่งจะรู้ข่าวว่าพวกผู้ใหญ่บ้านอยากจะจับเราแต่งงานกัน ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่อยากจะเห็นคนที่เขาแอบหลงรักต้องฝืนใจแต่งงานกับเขา จากนั้นเธอก็พาเขากลับฝั่งใต้ ซึ่งเธอก็ยังคาใจเรื่องที่เขาบอกหลงรักเธอ ก่อนเขาจะสารภาพว่าชอบเธอตั้งแต่แรกพบ แต่ในระหว่างนั้นชาวบ้านก็ตื่นตกใจและพาทั้งคู่ไปซ่อนตัว นั่นก็เพราะกองทัพเข้ามาตรวจหมู่บ้านพอดี ซึ่งบรรดาชาวบ้านกลัวพระเอกจะปากโป้ง และกลัวทหารรู้ว่านางเอกมาจากฝั่งเหนือ พวกเขาช่วยกันปกปิด ซึ่งก็ทำได้สำเร็จก่อนที่กองทัพจะกลับไป จากนั้นพระเอกก็รู้ความจริงและเข้าใจทุกอย่างแล้ว เขาเดินไปส่งนางเอก แต่ก่อนจะกลับเข้าถ้ำนางเอกก็สารภาพว่าเธอก็ชอบพระเอกก่อนจะมอบจูบแรกให้เขา และในขณะเดียวกันครูผู้น่าสงสารก็เหมือนจะเริ่มหมดความอดทน เขาอยากจะยกขาออกจากกับระเบิดนั่น แต่ในทันใดนั้นจู่ๆไก่ก็วิ่งโผล่มา ซึ่งครูตกใจสะดุ้งจนยกขาออกจากระเบิด แต่มันดันไม่ทำงาน ซึ่งครูก็ถึงกับช็อกที่ทนเหยียบอยู่ได้ตั้งนาน จนเวลาต่อมา ชาวบ้านฝั่งเหนือกับใต้จัดงานวันเกิดให้แม่ผู้ใหญ่ ซึ่งญาติพี่น้องทุกคนก็ไปฉลองในถ้ำลับ จะเหลือก็แค่นางเอกที่ยังมาไม่ถึงสักที พระเอกเลยอาสาขอไปรับเธอที่ฝั่งเหนือ และในขณะเดียวกันครูตัวจริงก็เดินหลงป่า แต่เขาก็ซวยไม่พัก โดนทหารฝั่งใต้จับตัว เขาโดนจับไปที่ค่าย เพราะทหารเข้าใจว่าเขาเป็นสายลับฝั่งเหนือซะงั้น กองทัพก็เริ่มระแวง ออกลาดตระเวนชายแดน แถมไปตรวจในหมู่บ้าน ซึ่งมันไม่มีคนอยู่ เพราะทุกคนไปฉลองในถ้ำ ทหารก็เริ่มสงสัยก่อนจะออกตามหาทันที ส่วนด้านนางเอกก่อนออกไปร่วมฉลอง ลูกน้องที่แอบชอบเธอดันบุกมาจับตัวซะก่อน โดยเขาบังคับนางเอกให้แต่งงานกับเขาซะงั้น แถมบอกถ้าไม่ยอมแต่ง เขาจะบอกกองทัพฝั่งเหนือเรื่องถ้ำลับของหมู่บ้าน ซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็มาพอดีก่อนจะโดนจับตัวไปด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่มาด้วยกัน เขาก็เพิ่งจะเดินมาถึง ซึ่งเขาก็ตกใจมากก่อนจะหนีกลับไปที่ถ้ำลูกน้องก็วิ่งตามจับ แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทัน จากนั้นลูกน้องก็กลับไปหานางเอก แต่เขากลับพบว่าพระเอกพาเธอหนีกลับไปแล้ว ซึ่งเขาก็โกรธมากเลยไปบอกกองทัพฝั่งเหนือเรื่องถ้ำลับของหมู่บ้าน และในขณะเดียวกัน ระหว่างฉลองในถ้ำชาวบ้านที่วิ่งหนีมา ก็บอกผู้ใหญ่ว่าทหารฝั่งเหนือกำลังตามมา ทุกคนก็ตกใจมากก่อนพวกเขาจะตั้งสติ บอกเราไม่อยากพัดภาคและต้องแยกจากกันอีกแล้ว พวกเขาเลยตัดสินใจจะหนีกลับไปฝั่งใต้ทุกคน พวกเขาจำใจปิดถ้ำทั้งๆที่รู้ว่าพระเอกกับนางเอกยังหลบหนีอยู่ที่ฝั่งเหนือ จนผ่านไปพักใหญ่ ทั้งคู่ก็เพิ่งมาถึง แล้วพบว่าทางเข้าโดนชาวบ้านปิดไปซะแล้ว แถมในระหว่างนั้น ลูกน้องของนางเอกก็พากองทัพมาจับทั้งคู่ ส่วนชาวบ้านทุกคนก็พากันหนีไปขึ้นฝั่งใต้ ซึ่งมีกองทัพรออยู่ก่อนชาวบ้านจะยอมจำนน และบอกพวกเราทุกคนพร้อมจะเป็นคนของฝั่งใต้ หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านก็ได้รับการศึกษาเรื่องการเป็นประชากรฝั่งใต้ และได้ไปอยู่อาศัยที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือบ้านเกิดพระเอก 3 ปีต่อมา พระเอกกับนางเอกก็ได้แต่งงานและมีลูก พวกเขากำลังขับเรือหนีออกมาจากฝั่งเหนือไปที่เกาะบ้านเกิดพระเอก จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ